หลังจากที่พรรคพลังประชารัฐมีมติขับ21 สสไปอยู่พรรคใหม่นั้นเขาบอกว่าสถานะของลุงป้อม จากที่เป็นฝ่ายรับตอนนี้เป็นฝ่ายรุกลุงป้อมเป็นต่อเลยครับ
แม้เสียงพลังประชารัฐลดลงนะแต่อำนาจลุงป้อมในคะแนนเสียงสสเท่าเดิม
เท่าเดิม เท่าเดิม
แต่ว่ากลยุทธ์ในการต่อรองมีอำนาจมากกว่า
เพราะพรรคนั้นไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐแล้วไงไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐก็เมื่ออยากให้ร่วมรัฐบาลอยากให้โหวตให้นายกก็ต้องแลกกับเก้าอี้ไงแต่ถ้าอยู่พลังประชารัฐเดิมเนี่ยไม่ได้
ครับ ทำไมลุงป้อมเล่นละครแล้ว
ไม่ใช่
ละครเป็นต่อ
ไม่ใช่แย่งอาชีพของคุณชาคริต
comedy
เป็นต่อคือมีอำนาจมากขึ้น
เป็นหัวหน้าพรรคต่อ
เป็นหัวหน้าพรรคก็เป็นอยู่แล้ว คือมีอำนาจต่อรองมากขึ้น
พี่วี ทำไมถึงมีอำนาจมากขึ้นเดิมทีสส21
เอา
คนก็อยู่ใน รั้วชายคาพลังประชารัฐลุงป้อมเป็นหัวหน้า
แตกออก
ตอนนี้แตกออกมาอยู่อีกพรรคหนึ่ง ก็เสียงของพรรคพลังประชารัฐมันก็ลดลงแล้วทำไมลุงป้อมเป็นต่อ
คนสนิทของลุงป้อมก็ไปอยู่พรรคนั้นกันหมด
เสียง คือพอเสียงแม้เสียงพลังประชารัฐลดลงนะแต่อำนาจลุงป้อมในคะแนนเสียงสสเท่าเดิม
เท่าเดิม เท่าเดิม
แต่ว่ากลยุทธ์ในการต่อรองมีอำนาจมากกว่า
เพราะพรรคนั้นไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐแล้วไงไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐก็เมื่ออยากให้ร่วมรัฐบาลอยากให้โหวตให้นายกก็ต้องแลกกับเก้าอี้ไงแต่ถ้าอยู่พลังประชารัฐเดิมเนี่ยไม่ได้
ครับ
เอา
ทำไมเขาถึงคำนวณ เรื่องของการไป20หรือ21ที่
ทำไมตอนนี้มันนับเท่าไหร่อันหนึ่ง
เพราะมันเป็นคณิตศาสตร์ทางการเมือง
7
ครับ
เดิมเนี่ยเขาบอกว่า 7-1 7-1
7 7
7-1
หรือเป็น8-1พลังประชารัฐเคยเสียสละเพราะว่าตัวเองอาจจะเป็น10-1เนื่องจากว่าต้องเอายกเก้าอี้กลางไปให้
อ๋อใช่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 
โควต้านายก
นายกไง
ทีนี้การไปอยู่21ที่นั่นหมายความว่าต้องได้เก้าอี้2รัฐมนตรี
สองรัฐมนตรีว่าการเลยเหรอ
อ๋อ
จะอะไรก็แล้วแต่ 2เก้าอี้
อย่างน้อยก็หนึ่งว่าการได้แน่นอน
อย่างน้อยก็1ว่าการ
นั่น
ถูกต้อง
1 ช่วย
แสดงว่าพี่ช้างกำลังบอกว่าอำนาจการต่อรองที่เดิมอยู่ในพรรคไม่มีอำนาจ
ครับ ไม่มี
ไม่มี
พอไปตั้งพรรคใหม่
มีอำนาจขึ้นมา
ครับมีอำนาจ
ก็
แลกกับการหนุนพลเอกประยุทธ์
มีอำนาจตรงที่ว่า เดิมเนี่ยพออยู่ในพรรคเนี่ย ลุงปู่ไม่อยากปรับครม.
ลุงตู่ไม่ปรับ
ไม่ปรับครม.ก็บอกลุงป้อมเอ้ยลุงป้อมพี่ป้อมก็คุมพรรคไปไม่ปรับครม.ทีนี้จะบอกว่าพอเป็นอีกพรรคหนึ่งจะไปบอกลุงป้อมว่าคุมไปไม่ปรับครม.เหมือนเดิมได้ไหม
ไม่ได้ดิ ไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยว
ลุงป้อมก็บอกว่า นายกไปคุยกับธรรมนัสเองแล้วกัน
ไปคุยกับบิ๊กน้อยธรรมนัสด้วยนะ
โอ้ไม่งั้นเสียงก็จะหายไป21
เพราะคนละพรรค
เสียง
อ้าว ผมจะไปคุยได้ยังไงไม่งั้นก็จะผิดกฎหมาย
ผมเข้าใจแล้วว่าสองนักคราและล้มกระดานเนี่ยมันล้มกันอยู่ตรงนี้แหละ
ครับคือพอมีข่าวการแยกตัวไป21 สสไปตั้งพรรคใหม่มาพร้อมๆกับคู่เรื่องของการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีเริ่มจากตอนแรกได้ยินเลยกระทรวงทรัพย์
ครับ ครับ ซึ่งไม่ใช่
กระทรวงแรงงาน
อันนี้
กระทรวง DES
แรงงาน DS คือคู่แค้น
พอตอนสุดท้ายมีข่าวว่าไม่เอาแล้ว2เก้าอี้ แม้จะมีโควต้า2เก้าอี้อย่างพี่ช้างคำนวณคณิตศาสตร์ก็ได้เอาเก้าอี้เดียวเลย
คือ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
<laughs> นี่ พลังงาน ถ้าพลังงานไม่ได้ล่ะ
เออ
ถ้าพลังงานไม่ได้ขอมหาดไทย
นี่แหละ
โอ้โหมาไทยเลย
เป้าใหญ่เนี่ยจะไปที่มหาดไทยเพราะเก้าอี้เดียวก็พอแล้วสำหรับ21คน
เหรอ เออ
พลังงานน้อยไป
อืม
มหาดไทยดีกว่าลุงป๊อก
เป็นไม่ได้เป็นว่าการใช่ไหม
เพราะกระทรวงมหาดไทยมีพลังงานอีกสองรัฐวิสาหกิจ
นี่ ถูก
ก็คือการไฟฟ้าภูมิภาคกับการไฟฟ้านครหลวง
แล้วถามว่าแล้วถ้าไปใครล่ะที่จะอยู่ในโควต้าของความเป็นรัฐมนตรี
เออใช่ใช่ใช่
อันนี้ที่วิเคราะห์
ตอนนี้ก็บอกมี4 ตัวเต็งนะที่มีโอกาสถ้าเกิดลุงตู่ยอมปรับครม.นะแล้วก็ดึงพรรคนี้ก็เป็นร่วมรัฐบาลนะพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ย
ครับ
บิ๊กน้อยแน่นอนเต็งอันดับหนึ่งว่าที่หัวหน้าพรรคเนี่ยต้องได้เก้าอี้ เต็งอันดับหนึ่งอยู่นะตอนนี้ คนต่อไป
ถ้าไม่ให้ก็ให้คนนี้
ให้คนนี้ก็เต็งอันดับหนึ่งอยู่เหมือนกันหนึ่งคู่
เต็งอันดับหนึ่งสองคนเลยเหรอ
ไม่คือคนใดคนหนึ่ง
ผม ว่าตัวเต็งนะ นี่ไม่ต้องนี่ไม่ต้องน้องเป็นสตาฟไปก่อน
น้องเห็นตาก่อนเลย
ผมว่าพัชรวาทวงสุวรรณครับ
ไปอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เขาแววกันว่ามหาดไทย
มาไทยเลยเหรอ
มาไทยแต่ลุงป๊อกยอมไหมล่ะ
ไม่รู้
มาไทยว่าการหรือว่ารัฐมนตรีช่วย
ก็ อยู่ที่กัดกร่อนตรงนั้นได้หรือเปล่า
คือ มันอยู่ที่การเจรจาและการสมยอมอำนาจกัน
ครับ
ใช่ไหม
นะซึ่ง เป็นบอกว่าการต่อรองนี้เป็นการต่อรองเพื่อที่จะไม่ได้
ถูก
อ๋อยื่นเงื่อนไขที่คุณต้องปฏิเสธ
ครับ
โอ้
ยิ่งคุณปฏิเสธอำนาจการต่อรองยิ่งอยู่ที่นี่เพราะถึงตอนนี้ลุงตู่กำลังอยู่ในภาวะที่ถูกต้อนมาจนมุมอยู่อย่างนี้
พี่วีพี่โอเขารู้อยู่แล้วว่าการถึงแม้จะเข้าไปในอำนาจอยู่เนี่ยมันก็อยู่ได้อีกไม่นาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสู้เมื่อพร้อมแล้วที่ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมแล้ว set up พร้อมแล้วทุกอย่าง ไปสู่การเลือกตั้งดีไหมเพราะผมมีสัญญาแล้ว
ใช่
ว่าข้างหน้าผมไปเป็นรัฐบาล
สัญญากับใครมา
เห็นไหม สัญญากับใครไม่รู้แต่รู้ว่าในตอนนี้
สัญญาคนนี้เลย
สัญญาเมื่อสายัน
โทนี่กำลังลุกหนัก ลุกหนักในหลากหลายเรื่องและทุกๆเรื่องมุ่งเน้นไปเป้าเดียวครับ
ครับ
ทำลายความชอบธรรมทำลายการบริหารจัดการของ นายกรัฐมนตรีคนนี้
และตอนนี้นะพี่โอพี่ช้างนะการทำลายความชอบธรรมที่เห็นจะก็มุ่งไปที่จุดเดียวกันก็คือเรื่องของแพง
ของแพง
เล่นสามขาเลยโทนี่พูดตลอดเรื่องของแพงมีการสอนด้วยนะว่าเรื่องหมูแพงจัดการอย่างไรในสภาเป็นไงฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทย
โอ้โหฝ่ายค้านก็ยื่นกระทู้ของแพง
ยื่นกระทู้ ข้างนอกเป็นยังไงมีม็อบไหม
ม็อบของแพง
กี่ขากี่ขา
โอ้โหทำไปหมดเลยตอนนี้
สามขา
ใช่
โอ้กดดันหมดเลยตอนนี้ลุงตู่จริงๆตอนนี้เรื่องโควิดเนี่ยดีนะ การจัดการโควิดดีขึ้นไหม
ใช่ใช่ดีขึ้น
เดี๋ยวคิดนานคิดนาน
ไม่แน่ ที่คิดนานเพราะว่า
คิดนาน
คิดนานเพราะว่าอะไรรู้ไหมก็ตอนนี้ยังรักกระปิดรักกระเปิดพร้อมที่พอเปิดใหม่แล้วพร้อมที่จะปิดใหม่
พร้อมที่จะใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือเฉพาะของแพงถ้าลุงตู่จัดการของแพงได้ก็จะดีขึ้นเพราะตอนนี้ก็บอกโอ้ เจอ คุณโทนี่เจอในสภานะเจอข้างนอกม็อบกำลังกดดันเพราะหัวใจสำคัญตอนนี้ในแง่ภายนอกที่จะแรงกดดันเพิ่มนอกเหนือจากเรื่องของ21 สสที่เป็นกดดันอาจจะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วเนี่ยถ้าลุงตู่ยังจัดการเรื่องของแพงไม่ได้ก็จะยิ่งแบบทำให้ปัญหาเนี่ยหมักหมมสมทบกับเรื่องของทางด้านการเมืองเข้ามาอีกเพราะฉะนั้น โอกาสความเสี่ยงของลุงตู่ก็ยังมีอีกมากพี่โอพี่ช้างสุดท้ายยังฟันธงว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่
ผมคิดว่ากลางปีไม่เกิน
กลางปีไม่เกิน
ผมก็ว่าดีสุดสำหรับลุงตู่คือกลางปีครับ